โจ๊กเกอร์และฮาร์ลีย์เป็นวัยรุ่นแสนเฟี้ยว มาดูผจญภัยในโรงเรียนกับลาลิลูกัน ลบเครื่องสำอางเก่าออก ระบายใบหน้า ข้อมือ และเท้าด้วยสี ระบายผมโจ๊กเกอร์เป็นสีเขียว ระบายดวงตาสีฟ้าและในตาสีเข้ม เติมไฮไลท์และพื้นผิวลงไป ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว ย้อมเส้นสีผมเป็นสีสดใสหลากหลายสี และไฮไลท์เบ้าตาเพิ่มอีก โจ๊กเกอร์มีรอยสักบนใบหน้า เขามีมันตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นประถมเลยล่ะ ปรับสีเสื้อด้วยสีอะคริลิกสีขาว ระบายรองเท้าบูทสีดำ ตัดปกคอที่มีมุมแหลมจากกระดาษโฟม โจ๊กเกอร์สวมกางเกงสีดำ ตัดสายเอี้ยมและเข็มขัดจากกระดาษโฟม แหวนห่วงจะกลายเป็นหัวเข็มขัด โจ๊กเกอร์สวมรองเท้าของเขา และตอนนี้เขาก็เหลือแค่เสื้อแจ็คเก็ตแล้ว มันเข้ากันได้พอดีเลย ทีนี้พวกเราก็ต้องการเครื่องประดับเหล็กแล้ว เติมกระดูกกระโหลกเข้าด้านหลัง ตัดโซ่ตกแต่ง และติดมันเข้ากับเข็มขัดด้วยจี้รูประเบิด โรงเรียนระวังตัวไว้ ฉันจะโชว์ให้เธอเห็นว่า ใครเป็นเด็กที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียนมัธยมก็อตเทม มาทำเพื่อนร่วมชั้นเขาเป็นฮาร์ลีย์ ควินกัน หวีผม เพิ่มเส้นผมสีฟ้า และทำผมหางม้าสองอัน ลบเครื่องสำอางเก่าออกจากริมฝีปาก ทาอายแชโดว์ สีฟ้าข้างหนึ่ง และสีแดงข้างหนึ่ง วาดคิ้วแบบนี้ ฮาร์ลีย์ทาลิปสติกสีแดง ตกแต่งใบหน้าด้วยรอยสักรูปหัวใจ และตัวอักษร วาดเสื้อครอปสีขาว เติมสีแดงด้านบน และวาดเส้นสีสดใสบนแขนเสื้อ มันเข้ากับเมคอัพของเธอเลย ทำมินิสเกิร์ตพองฟู จากริบบิ้นซาตินกว้าง ทำให้พองรอบเอว ปิดทับด้วยเข็มขัด
Wow.
ทำรองเท้าผ้าใบจากรองเท้าของเล่นธรรมดา ระบายมันด้วยสีอะคริลิกสีดำ ฉันพร้อมไปปาร์ตี้แล้ว วู้ฮู้ ระเบิดของเล่นและจู่ๆมันก็ระเบิดขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ฮาร์ลีย์และโจ๊กเกอร์มาเจอกัน ทั้งสองคนมีความคิดเรื่องความรักเป็นของตัวเอง มาทำกระเป๋ากัน แยกกบเหลาดินสอรูปหลอดไฟเก่าออกจากกันและเอาครึ่งหนึ่งออก ร่างรูปบนกระดาษโฟมสีดำ และตัดด้านหลังออกมา เลือกซิปและติดมันลงไป ซ่อนขอบเอาไว้ พับด้านบนกระเป๋าด้วยกระดาษโฟมหนาๆ ตัดแถบออกมาสองสามแถบ และติดกระดุมด้านบน เอาหัวกระโหลกทำเป็นตัวรูปซิป วาดรูปตาข่ายด้วยสีอะคริลิกสีเงิน ติดแหวนห่วงด้านบน ใช้ขอบเหล็กจากถ้วยเทียน ติดมันเข้าส่วนด้านบน โจ๊กเกอร์ใส่อะไรในกระเป๋าของเขากันนะ หืม ปืนของเล่น ระเบิดสองสามลูก และตุ๊กตาวูดู ดูเหมือนพ่อแม่ของเขาจะไม่ได้เช็คกระเป๋าเขาเลย ฮาร์ลี่กำลังถือถุงอะไรอยู่นะ เอาส่วนที่เป็นซิปออกจากถุงเครื่องสำอางเก่า ติดกาวมันแบบนี้ และพลิกด้านในออกด้านนอก ซิปใช้งานได้ล่ะ ทำด้ามจับจากโซ่ตกแต่ง และห้อยหัวกระโหลกลงไป ตกแต่งมันด้วยสติกเกอร์ ถ้าฉันมีวันที่อารมณ์ไม่ดีล่ะ เสียงกรีดร้องของเพื่อนๆเนี่ยน่าขำจริงๆเลย มาทำข้าวกล่องสำหรับโจ๊กเกอร์กัน เอาด้านของฝาเหล็กสองฝาออก ติดแถบโฟมด้านบนอันหนึ่ง และด้านล่างเข้ากับอีกฝา ตัดชิ้นส่วนจากลวดกลวง และเส้นอันเล็กๆ เผาตรงปลาย ติดรูปไฟตรงปลาย วาดรูปหัวกระโหลกกับกระดูก และเขียนคำว่า คาบูม ตัดแถบออกมาจากกระดาษโฟมสีแดง อย่าลืมช้อนส้อมด้วยล่ะ ตัดจุกไวน์สามชิ้น ทำเป็นกล่องอาหารให้ฮาร์ลี่ เจาะรูอันหนึ่ง ติดมันเข้ากับอีกอัน ตัดฝาออกชิ้นที่สาม ตกแต่งกล่องอาหารด้วยแถบสีขาวและเพชรสีแดง วาดรูปรอยยิ้มตรงกลาง ร้อยลูกปัดเป็นคำว่า monster ใส่เบอร์เกอร์หน้าตาน่ากินข้างใน ทุกคนในห้องอยู่ในโรงอาหาร ฮาร์ลี่เอาข้าวกลางวันของเธอออกมา โจ๊กเกอร์รู้วิธีทำให้คนตกใจจริงๆ นี่มันชิ้นเนื้อดิบเหรอ พวกเราแค่ต้องหยดซอสมะเขือเทศ อุ๊บ พลาดไปนิดแฮะ แต่ก็ตรงเป้าแหละนะ ฮ่าฮ่า จะสู้งั้นเหรอ ดีเลย รับชีสนี่ไปสิ แล้วก็เนื้อนี่ด้วย อู้ พวกเราสนุกจังเลย ทำกล่องดินสอ ตัดหลอดดูดเป็นสองสามชิ้น ทากาวและปิดด้านล่าง คลุมด้วยฝา มันเขียนคำว่า ฮ่าฮ่า แต่ด้านในคืออะไร มาใส่สีพวกนี้ไปกัน ระหว่างที่นักเรียนเรียนดีเกรด เอ กำลังตอบคำถามบนกระดาน โจ๊กเกอร์ก็กำลังวาดรูปเชคสเปียร์อยู่ และฮาร์ลีย์ก็กำลังแสดงความคิดสร้างสรรค์ของเธออยู่เหมือนกัน ระหว่างที่ครูกำลังยืนอยู่ ฉันจะเอาแมงมุมวางไว้ตรงนี้ล่ะ อ้า พวกเด็กบ้านี่ทำคลาสฉันพังอีกแล้ว ร่างรูปด้วยแหวนกรรไกรบนกระดาษโฟม ทำให้เหมือนกัน วาดวงกลมที่เล็กกว่าด้วย marker ตัดมันออกมา เราทำทั้งหมดหกชิ้น ทำ headphone สีแดงด้านหนึ่ง และ headphone สีฟ้าอีกด้าน ฉันชอบเพลงร็อกหนักๆ เพลงใหม่นี่มันมันจริงๆเลย นักเรียนกำลังวาดรูปเสมือนอยู่ในวิชาศิลปะ ฮาร์ลีย์พยายามถึงที่สุดแล้ว โอ้โอผลลัพธ์ออกมาดูต่างจากต้นแบบนะ แต่มันเข้ากับเพลงดีนี่นา ฮาร์ลีย์นี่มันฝันร้ายอะไรเนี่ย เธอต้องวาดองุ่นสีเขียว เดี๋ยวฉันเติมให้เอง ทำอะไรของเธอน่ะ เดี๋ยวฉันโชว์ศิลปะของจริงให้เห็นเองอ่าเธอวาดบนตัวฉัน ฉันจะฟังคำแนะนำจากเธอได้ยังไงกัน ผลงานของเธอต้องมีแมงมุมหน่อยแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ทำหลอดสำหรับแลบเคมี ตัดท่ออากาศเป็นชิ้นๆ ติดตรงปลายด้วยกาวร้อน ทำเครื่องหมาย ทำฐานจากกระดาษแข็งสีน้ำเงิน หลอดทดลองทุกหลอดเข้าที่เข้าทางแล้ว ตัดหลอดออกจากหลอดม้วน และเอามาติดหลอดสูงสองอันเข้าด้วยกัน อืม การทดลองเป็นไปได้ด้วยดีแฮะ ฉันจะเอาหลอดทดลองนี้ไปด้วยละกัน ฉันเรียนเคมีนั้นน่าเบื่อ จนกระทั่งถึงตาโจ๊กเกอร์ เรากำลังเรียนปฏิกิริยาเคมีอะไรอยู่ตอนนี้ บอกหน่อยสิ คุณสิบอกผมหน่อย ไหนมาทดลองหน่อยสิ โจ๊กเกอร์เริ่มเทผงบางอย่างลงในหลอดอันใหญ่ เขาทำมันอีกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะทีนี้ บอกสวัสดีกับเจ้าสัตว์ประหลาดโฟมยักษ์สิ นี่มันเกินไปแล้วนะ ไปที่ห้องผอ.เดี๋ยวนี้เลย ทำหนังสือจากปกหนังสือ ระบายใบพาดปกด้านนอก และระบายหลังปกด้วยสีอะคริลิก วางหน้าหนังสือข้างใน กองชั้นหนังสือพวกนี้สำหรับห้องสมุดโรงเรียนน่ะ ตัดแผ่นเหล็กจากกระป๋องอลูมิเนียม ติดแผ่นสี่เหลี่ยมลงไปและดัดตรงมุมทำเป็นประตู ติดหมายเลขลงไป และตกแต่งด้วยสติกเกอร์ ฮาร์ลี่ฉันทำของขวัญให้เธอล่ะเรากลับไปโรงเรียนกันฉันลืมมันไว้ในล็อกเกอร์น่ะ นี่ไง ว้าวตุ๊กตาวูดูนี่นะเยี่ยมไปเลยขอบใจนะ นี่เธอกล้าดียังไงมาแอบฟังพวกเรา แถมเธอเป็นแฟนแบทแมนด้วย ฉันจะทิ้งของเซอร์ไพรส์ให้เธอเหมือนกัน บูมโอ๊ยฉันเกลียดโจ๊กเกอร์ ดูสองคนนี้สิ กดไลค์วิดีโอกดติดตามลาลิลูและกด noti จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา